กานต์ วิภากรโพสต์ล่าสุดร่ายยาวขอโทษลูกแบบนี้จบด้วยดีแล้วใช่ไหม กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนที่หลายคนต่างจับตามองว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับครอบครัวของเสก โลโซกับดรีมแฟนสาวของน้องเสือ หลังจากที่ IG ของพี่เสกนั้นได้โพสต์ฉะน้องดรีมปมเงินหาย 20 ล้าน ทางด้านน้องดรีมนั้นก็บอกตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานและออกมาชี้แจงปกป้องตัวเองแน่นอน และล่าสุด IG ของพี่เสก เสก loso Official ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพน้องเสือพร้อมกับข้อความที่อ่านแล้วรู้เลยว่ากานต์เป็นคนพิมพ์เองโพสต์เอง มีข้อความใจความว่า 2 วันนี้ทำตัวดีมากกว่าทุกครั้ง ช่วยงานแม่หลายงาน ไปวัดกับแม่ ไปปล่อยปลากับแม่ พาแม่ไปศาล สวดมนต์ ฝึกให้ได้นะครับ วันที่ 2 แม่จะได้หมดห่วงและอภัยอโหสิกรรมทุกอย่าง พาแม่ไปทำธุระทุกที่ แม่แก่แล้ว สิ่งที่ทำไปคือเพื่อไถ่บาปให้ตัวแม่เอง ที่เลี้ยงลูกๆผิดๆ ขอโทษรักลูกทั้ง3 แต่แม่จะไม่เลี้ยงลูกหรือดูแลลูกแบบเดิมอีกแล้ว เพื่อตัวลูกๆเองจะได้ไม่ผิดทาง ซึ่งงานนี้แฟนคลับต่างก็เข้าใจกันว่าพวกเขาเข้าใจกันแล้ว ก็แสดงความยินดีด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงต้องติดตามรอพวกเขาออกมาพูดเองน่าจะดีกว่าค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ